ก่อนหน้านี้ในหลายพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์ครับประสบกับปัญหาภัยแล้งฝนทิ้งช่วงมานานกว่าหนึ่งเดือนซึ่งส่งผลกระทบต่อแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคและแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรรวมไปถึงแหล่งน้ำดิบสำหรับผลิตประปาหมู่บ้านซึ่งต่างเริ่มแห้งขอดลงอย่างรวดเร็วสร้างความเดือดร้อนเป็นบริเวณกว้างล่าสุดในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาพบว่าหลายพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์มีฝนตกลงมาอย่างหนักและต่อเนื่องกระจายครอบคลุมทุกพื้นที่เช่นเดียวกับที่อำเภอหนองไผ่ตรวจสอบพบว่าตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมมีฝนตกโปรยปรายลงมาตลอดทั้งวันหนักเบาสลับกันไปซึ่งส่งผลทำให้พื้นดินที่เคยแตกระแหงได้กลับมาชุ่มฉ่ำอีกครั้งหนึ่งต้นข้าวในแปลงนาที่เหี่ยวเฉาเริ่มมีน้ำขังพร้อมที่จะเจริญเติบโตต่อไปส่วนต้นข้าวโพดที่กำลังยืนต้นตายก็เริ่มฟื้นคืนความสมบูรณ์ขึ้นอีกครั้งสร้างความดีใจต่อพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างมากขณะเดียวกันจากฝนที่ตกลงมาในครั้งนี้นอกจากจะเป็นส่วนของการช่วยบรรเทาภัยแล้งจากปัญหาฝนทิ้งช่วงให้แก่พื้นที่ทางการเกษตรเป็นบริเวณกว้างแล้วนั้นยังพบว่าตามบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนต่างพากันนำภาชนะออกมารองน้ำฝนที่ตกลงมาเพื่อเก็บไว้ใช้สำหรับในการอุปโภคบริโภคและยังเก็บใส่โอ่งแดงหรือภาชนะเก็บน้ำไว้สำรองใช้ในยามคับขันได้อีกทางหนึ่งด้วย